ที ก่อนจะตอบโต้ด้วยอาวุธหนักทั้งปืนกลหนัก สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร ปืนครก แปดสิบเอ็ด มิลลิเมตร และที่เด็ดสุดคือปืนใหญ่ หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตรของเรายิงสวนเข้าไปเต็มสูบ ผลลัพธ์คืออะไรรู้ไหมครับ กองกำลังกัมพูชาถอยกระเจิงเลย บางส่วนวิ่งหนีทิ้งอาวุธ กระสุน และยุทโธปกรณ์ไว้เต็มพื้น มีภาพจากกล้องวงจรปิดของฝั่งเราเผยแพร่ออกมาด้วย เห็นทหารเขมรวิ่งกันอลวา บางคนถอดเสื้อทิ้ง วิ่งตัวเปล่าเลยทีเดียว แต่ต้องบอกตามตรงนะครับ ฝั่งเราก็เสียหายหนักเหมือนกัน มีกำลังพลของเราบาดเจ็บและสูญเสียถึง สี่ นายในวันแรก ๆ ของการปะทะ ฝั่งเขมรอ้างว่าตายไปเกือบ ยี่สิบ นาย แต่ตัวเลขจริง ๆ ยังไม่มีใครยืนยันได้ชัดเจน เพราะทั้งสองฝ่ายต่างปิดข้อมูลกันหมด จุดเดือดจริง ๆ เกิดขึ้นช่วงวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด เมษายน และต่อเนื่องถึงต้นพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีการยิงกันด้วยอาวุธหนักทั้งปืนใหญ่ หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตร จรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของกัมพูชา และเราก็ใช้ปืนใหญ่ จี เอช สอง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตรของไทยสวนกลับ เสียงปืนดังสนั่นทั้งศรีสะเกษและสุรินทร์ ชาวบ้านต้องอพยพกันนับหมื่นคน สิ่งที่น่าสนใจคือ คลิปที่เราเห็นในหัวข้อนี้ จริง ๆ แล้วเป็นภาพจากฝั่งไทยที่บันทึกไว้ได้ แล้วหลุดออกมาในช่วงนั้นทำให้คนไทยฮึกเหิมมาก ตอนนั้นโซเชียลมีเดียเดือดสุดๆ คอมเมนต์ด่ากันยับทั้งสองฝ่ายเลย ถ้าถามผมว่าใครชนะ ผมตอบเลยครับว่าไม่มีใครชนะ เพราะสุดท้ายทั้งสองฝ่ายก็เจรจาหยุดยิงกันในวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ผ่านกลไกอาเซียนและ ยู เอ็น แต่ความเสียหายเกิดขึ้นแล้ว ทั้งชีวิตทหารที่สูญเสีย บ้านเรือนพังยับ และความสัมพันธ์ที่ยิ่งแย่ลงไปอีก แต่สิ่งที่คนไทยภูมิใจมากที่สุดคือ กองทัพไทยในวันนั้นแสดงให้เห็นว่าถ้าเขายิงมาเรายิงกลับได้หนักกว่า กองกำลังเขมรถอยร่นไปไกลเกิน สิบ กิโลเมตรจากพื้นที่พิพาทเดิม แถมยังทิ้งยุทโธปกรณ์ไว้เพียบ มีทั้งรถหุ้มเกราะ บี ที อาร์ หกสิบ และปืนใหญ่ ดี สามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ที่ถูกทิ้งไว้ให้เราเก็บภาพได้ สรุปแล้วนะครับ คลิปนี้แม้จะเก่าหน่อย แต่ทุกครั้งที่โผล่มาอีกที คนไทยก็ยังกดแชร์กันกระจาย เพราะมันคือหลักฐานชิ้นหนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของกองทัพไทย และความกล้าหาญของพี่น้องทหารที่ปกป้องผืนแผ่นดินไทยในวันนั้น ถ้าพี่น้องคนไหนเคยดูคลิปนี้ตั้งแต่ปี ห้าสี่ หรือเพิ่งเคยเห็นวันนี้ แสดงความเห็นกันหน่อยครับว่า คุณรู้สึกยังไง แล้วถ้าคุณคือคนที่อยู่ตรงนั้นในวันนั้น คุณจะสู้ไหม ผมคนไทยคนหนึ่ง ขอกราบหัวใจพี่น้องทหารทุกนายที่ปกป้องประเทศชาติมาณที่นี้ครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องไว้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเรื่องราวประวัติศาสตร์ความขัดแย้ง ไทยเขมรแบบเจาะลึกมาเล่าให้ฟังอีกเยอะเลย วันนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ ประเทศไทยต้องอยู่คู่ชาตินิรันดร์ เอาพูดถึงตรงนี้แล้วผมยังไม่จบหรอกครับ เพราะหลายคนยังสงสัยว่า แล้วทำไมถึงยิงกันหนักขนาดนั้นวะ วันนี้ผมจะเล่าต่อแบบไม่กักเลย หลังจากหยุดยิงไปแล้ว ฝั่งเขมรยังไม่ยอมหยุดปากนะครับ ฮุนเซนออกมาพูดในสภาว่ากองทัพไทยบุกรุกเข้ามาในดินแดนกัมพูชา พร้อมโชว์ภาพทหารไทยที่ถูกจับได้สองนาย ซึ่งจริงๆแล้วหลงเข้าไปในเขตเขาโดยไม่ได้ตั้งใจ แต่เขมรเอาไปทำพิธีผูกข้อไม้ข้อมือแบบเป็นเชลยสงครามเลย งานนี้คนไทยเดือดกันทั้งประเทศ แล้วรู้ไหมครับ ช่วงนั้นกองทัพไทยแอบส่งหน่วยพิเศษเข้าไปลึกถึง สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลเมตร ในเขตเขมรเลยนะ มีการลำเลียงปืนใหญ่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ลากเข้าไปตั้งฐานยิงใกล้ๆอำเภออัลลองเวง จังหวัดอุดรมีชัย เพื่อยิงสกัดกองหนุนเขมรที่กำลังจะยกพลขึ้นมาใหม่ ฝั่งเขมรเลยแตกตื่นกันหนัก เพราะไม่คิดว่าไทยจะกล้าเล่นหนักขนาดนี้ มีเรื่องลับที่เพิ่งหลุดออกมาช่วง สองถึงสาม ปีนี้ด้วยครับ ทหารรุ่นเก่าที่เคยอยู่แนวหน้าเล่าให้ฟังว่า ช่วงวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เราใช้โดรนลาดตระเวนแบบเก่าๆ บังคับด้วยรีโมท ยิงจรวดจากปืนใหญ่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร แบบแม่นยำ จนไปตกใกล้กองบัญชาการของกองพลที่ สี่สิบสอง เขมร ห่างแค่ สามร้อย เมตร ฝั่งเขมรถึงกับอพยพผู้บังคับกองพลหนีไปตั้งหลักใหม่ไกลออกไปอีก แล้วยังมีคลิปที่หาดูยากมากอีกคลิปหนึ่ง เป็นคลิปจากกล้องติดหมวกทหารไทยหน่วยลาดตระเวน เห็นทหารเขมรกลุ่มหนึ่งยกธงขาวยอมจำนน แต่พอทหารไทยเข้าไปใกล้ กลับโดนซุ่มยิงจากเพื่อนมันที่ซ่อนตัวอยู่ข้างหลัง จนทหารไทยเราดับไปหนึ่งนาย คลิปนี้ถูกกองทัพเก็บไว้ไม่ให้เผยแพร่ เพราะกลัวจะยิ่งทำให้ความแค้นมันบานปลาย สุดท้ายครับ สิ่งที่คนไทยไม่ค่อยพูดถึงกันคือ หลังสงครามหินแปดก้อน ฝั่งกัมพูชาเปลี่ยนยุทธวิธีทันที เขาเอารถถัง ที ห้าสิบห้า กับ บี เอ็ม พี หนึ่ง มาวางไว้ตามแนวชายแดนเป็น สิบ คัน แต่รู้ไหมครับว่าตอนนี้รถถังพวกนั้นเหลือสภาพอะไร ผมเคยเห็นภาพดาวเทียมปี สองพันยี่สิบสี่ ส่วนใหญ่จอดนิ่งเป็นสนิมกองอยู่ เพราะไม่มีอะไหล่ซ่อมไม่ได้ ขณะที่กองทัพไทยเราอัปเกรดไปไกลมากแล้ว ทั้ง วี ที ซี Stryker Black Hawk แถมยังมี เอ ที จี เอ็ม Spike กับโดรนติดอาวุธเต็มไปหมด สรุปง่ายๆเลยครับ สงครามครั้งนั้นมันสอนทั้งสองฝ่ายว่า ใครคิดจะลองของกับไทยอีก คิดดีๆก่อนนะ เพราะถึงปากจะบอกว่าเป็นเพื่อนบ้าน แต่ถ้าแตะเส้นความมั่นคงของชาติ ไทยเราไม่เคยยอมอยู่แล้ว ถ้าพี่น้องฟังถึงตรงนี้แล้วรู้สึกเลือดเดือดเหมือนผม กดหัวใจรัวๆให้ทหารไทยที่สละชีวิตปกป้องแผ่นดินตรงนั้นหน่อยครับ แล้วพิมพ์คำว่าประเทศไทยจงเจริญลงในคอมเมนต์ให้ดังๆเลย ผมจะเอามาอ่านทุกคอมเมนต์จริงๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คราวนี้ผมจะเอาเรื่องปราสาทตาเมือนธม ตาถม กับศึกเขาอ่างรุ้งมาเล่าแบบไม่เซ็นเซอร์เลย บอกเลยว่าเดือดยิ่งกว่ารับประกัน ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบครับ ทหารไทยเก่งที่สุดในโลกสวัสดี